ไม่อย่าทำฉันสไลด์3ครับผมโอ้โหโหมดใช้มีดอย่า โชว์เข้าไปโอ้โห เดี๋ยวเราจะต้องหย่อนระเบิดขึ้นไปตรงนี้เอ้าโชว์เข้าไปก่อน เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Ninja Cut 2D นินจาจอมหั่นเนื้อนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเจ้านินจาตัวนี้ไปจัดการกับเหล่าศัตรูในแต่ละด่านนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายโหมดทั้งการใช้อาวุธฟันการขว้างมีดการใช้ระเบิดอะไรแบบนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องใช้หัวสมองในการเล่นผ่านด่านไปให้ได้ก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการขยี้เหล่าศัตรูในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะด่านที่1เฮ้ยอย่าทำฉันเลยเพื่อนไม่สนใจ ด่านที่2โอ้โห คราวนี้รู้สึกว่าเจ้านินจาของเราสามารถยึดเกาะผนังได้ครับผมอย่า กระทืบให้จมดินไม่อย่าทำฉันสไลด์3ครับผมโอ้โหยังกับหั่นผักเอ้ยใจเย็นเฮ้ยชึบมานี่แล้วก็เอาใหม่เอา แม่เป็นอะไรที่เพลิดเพลินจริงๆการฟาดฟันศัตรูมาแล้วจ้าเลเวลที่4เอาละเราสามารถฟาดกล่องเฮ้ยให้มันหล่นมาตายได้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้หล่นมาให้หมดไม่โอ้โหกระแทกกันสำหรับตรงนี้พุ่งตรงไปก่อนเฮ้ยไม่โอ้โหหล่นไปทับจากนั้นก็สไลด์มานี่โชว์เข้าไป อุ้ยตัวละครตัวใหม่น่าสนใจจริงๆไอ้ไม่ได้เปิดจนกว่าจะได้ละกันโอ้โห ได้ละเพื่อนคราวนี้เป็นเจ้าซามูไรอ๋อหอยต้องดันกล่องอันนี้ให้หล่นไปกระแทกมัน จ้า เอาละต่อไปก็ไปเกาะที่ด้านท้ายตรงนี้ ว้าวลงไปฟันมันโอ้โห ดูโหดจริงๆเลยนะเจ้านี่ขอทำการลงไปนี่ก่อนแล้วก็เฮือเรียบร้อยแม่เป็นอะไรที่ฆ่าง่ายเหลือเกินเจ้าพวกนี้เอาระเบิดไปกินอย่า แม่ระเบิดสุดแสนจะรุนแรงครับผมโอ้ย ตัวไหม้ไปเลยเพื่อน ขอลองทำการเปลี่ยนโหมดเล่นหน่อยนะกลับมาเป็นเจ้านินจาก่อนละกันโอ้ยตัวละครโคตรเยอะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาปลดล็อกดูโหมดหน่อยสิก็มีโหมดระเบิดแล้วก็มีโหมดการใช้ใบมีดเอาละโหมดใช้มีดอย่า โชว์เข้าไปโอ้โห จากนั้นก็ขอปาดตรงนี้อุ้ยกล่องกระแทกสำหรับด่านนี้โคตรจะง่ายเฮ้ยชึบสไลด์ไปปักอันนี้แล้วก็หล่นไปครับผม อุ้ยตัวใหม่หัวกะโหลกน่าใช้จริงๆเฮ้ยไม่ได้เย่ได้มาแล้วหูยเคียวปักดินมาแล้วจ้านินจายมทูต ระเบิดกระแทก <laughs> สำหรับตรงนี้เราไม่สามารถปาเข้าไปได้ใช่ไหมเอ่ยโอ้โห ต้องปาจากด้านบน นั่นแหละ อันนี้ด้วย หล่นไปสิเพื่อนโอ้ ก็ถือว่าเป็นโหมดที่เพลิดเพลินใช้ได้เอาละไปกระแทกเลยเพื่อนบงบงโอ้โห สำหรับคราวนี้มาตัดโซ่กันหน่อยด้านบนละกัน กระแทกหัวแตก โอ้โห รอมันให้อุ้ย ปาไม่โดนยืนตรงกันแล้วก็ปาไปอุ้ยเกือบจะโดน2ทีเอาละต้องเล็งให้แม่นๆโอ้โห ลำแสงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใบมีดหายไปเราจะต้องทำลายตรงนี้อุดด้านล่างไปก่อนแล้วก็ตายซะเถอะ โอ้โหเจ้าเดดพูลต้องเปิดจนกว่าจะได้นะได้มาแล้วจ้าเจ้าเดดพูลขอทำการเล่นอีกโหมดแล้วกันนะโหมดใหม่โหมดระเบิดโอ้โห เป็นการปาย้อยขว้างระเบิดไปเลยเพื่อนอย่า3 2 1ตูม <laughs> เอาละด่านนี้หย่อนระเบิดไปก่อนเฮ้ยระเบิดไปด้านล่างแล้วก็ด้านบน ตัวไหมโอ้โห เราจะต้องกดปุ่มตรงนี้เฮ้ยจะ3โอ้ยแม่มีการเสิร์ฟระเบิดไปด้วยโอ้โหไปเสียบด้านบนแล้วก็ตัวนี้มาโดนระเบิดไปซะเฮือตัวนี้ด้วยนี่ตัวด้านล่างสุดตูม จะว่าไปเงินนี่ใช้ทำอะไรเอ่ยเอาละขอขว้างให้ดีๆกันหน่อยนี่เราจะต้องขว้างเข้าไปในร่องโอ้ยตัวปลิว สไลด์มาถึงนี่กันเลยอุ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยมีแบบว่าสายฟ้ากันด้วย ด้านบนนี่มีโซ่อยู่เฮ้ยไปก่อนตัวแรก <laughs> แล้วก็ตัวนี้มาปลิวให้เห็นกันหน่อยเพื่อน โอ้โห คราวนี้ขอหย่อนระเบิดไปหน่อยปั๊บ3 2 1ตูมตัวนี้ด้วยนั่นแหละจากนั้นก็ตัวสุดท้ายหย่อนมาที่ตรงนี้เอาเฮ้ยไม่ได้ปาชิ่งได้ไหมเอ่ยเฮ้ยจึ๊บโอ้โหใจเย็นหย่อนตรงนี้เฮ้ยจึ๊บ3 2 1โอ้โห <laughs> คราวนี้เป็นโจรสลัด ช่างมันโอ้โห ใบเลื่อยเดี๋ยวเราจะต้องหย่อนระเบิดขึ้นไปตรงนี้เอ้าโชว์เข้าไปก่อนโอ้ แม่ตายหมดเป็นระเบิดที่สุดยอดจริงๆเอาละเฮ้ยจุ๊บนี่กดปุ่มอ้าวด้านบนโดนบี้ส่วนด้านล่างก็เจอระเบิดของฉัน บัว ขอกลับกันก่อนนะกลับมาที่โหมดธรรมดาเฮ้ยโจเข้าไป <laughs> แม่ไปดันอีกตัวหนึ่งเอาละคราวนี้ก็ต้องเอ้ยฟันตรงนี้บุ้ง หัวสั่นไปดิเพื่อนแล้วก็คราวนี้ฟันตรงนี้ไปก่อนหล่นไปกระแทกแล้วก็ระเบิดแม่สำหรับด่านตรงนี้ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะเฮ้ยชึบลงมาก่อนแล้วก็ฟันไปโอ้โหชิงระเบิดนินจาคุณย่าอยากได้มาใช้จริงๆโอ้โห นินจาคุณย่าแม่จะเฟี้ยวขนาดไหนเอ่ยเอาละคุณย่าเกาะผนัง ใช้ตะขอเกี่ยวโอ้โหเอาละทำลายพื้นเลยเพื่อน จากนั้นก็ขึ้นด้านบนโอ้ยโอ้โหเอ้าไปอุดไอ้ตรงนี้อีก ปล่อยให้คุณย่าลงไปจัดการเองละกันอ้าวลงได้ไหมเอ่ยเฮ้ยนี่ไงเฮือ โอ้โห สำหรับคราวนี้ มาเกาะตรงนี้ก่อนแล้วก็ใช้ระเบิดด้านล่างตูมโอ้โห เฮ้ยโอ้ยมีตัวห้อยไปห้อยมาด้วยเฮ้ยจับนี่ปาดไปเลยคุณย่าจอมสะบั้นลำคอนะเพื่อน <laughs> คราวนี้ต้องมานี่ก่อนเอาเฮ้ยใจเย็นทำลายตรงนี้นั่นแหละลงไปกระแทกมันโอ้โห เฮ้ยนินจา robot เย่ได้มาแล้วเอาละคราวนี้นายจะต้องโดนฉันปาดเลยเพื่อนดาบเลเซอร์โอ้โห เลื่อนแค่นี้คิดว่าจะทำอะไรได้ชึบเอาใจเย็นมานี่ก่อนแล้วก็ปาดไปแม่การเป็นนินจานี่ยากจริงๆเอาละเข้ามานี่ก่อนแล้วก็ขึ้นมาที่ตรงนี้ชึบมาปาดสองครับผมตายคาโซ่ไปซะเถอะโอ้โห คราวนี้เราจะต้องใช้เลเซอร์ปาดมัน เฮ้ยแย่ แม่เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดปิดรูไปก่อนเพื่อนนั่นแหละแล้วก็ถึงเวลาตายชอบลูกเล่นเลเซอร์เมื่อกี้จริงๆเฮ้ยชึบปาบมานี่ก่อนนายจงตายซะเถอะเฮ้ยเอ้าทะลุออกนอกอวกาศไปแล้วแม่นินจาทำภารกิจผิดพลาดไม่ได้เฮ้ยจะ เอาละบึ้มโอ้โห นี่มันนินจาอะไรเอ่ยโอ้โห ใช้ขวานใหญ่โอ้โหคราวนี้อยู่ที่ด้านในอย่างนั้นล่ะต้องกดปุ่มมาความตายมามอบให้ละเพื่อนใจเย็นแหละเจอขวานสับไปสิเพื่อนเอ้ยโอ้ยโดนเลเซอร์เอาใหม่นะเพื่อนคราวนี้ก็เฮ้ยโอ้โห โดนเลเซอร์ระเบิดแม่ตัวไม่เกรียมสำหรับตรงนี้เฮ้ยจึ๊บมานี่ก่อนแล้วก็ระเบิดโอ้โหฟาดหัวแตก เฮ้ยขอดันมันไปที่ลวดหนามไอ้โดนตัวเองด้วยเอาใหม่นะเพื่อนคราวนี้ก็ขอปาดแบบธรรมดาละกันเฮือโชว์เข้าไป มีหนามแบบว่ามาดักเราเยอะแยะไปหมดชบเฮ้ยโชะไปตายหรือเปล่าตายด้วย <laughs> อุ้ยต้องใช้สมองมากขึ้นไม่เป็นไรเราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไม่จำกัดมาโอ้ยจากนั้นก็ คราวนี้ระเบิดตรงนี้ไปก่อนอุ้ยระเบิดเป็นทอดๆนี่ตายซะเป็นแบบว่านินจาหัวกะโหลกคราวนี้เย่ได้มาแล้วเหมือนจะเป็นนักสำรวจเลยนะที่ตายกลายเป็นหัวกะโหลกไปแล้วจึ๊บเปิดทางอย่าลงหัวโอ้โหคราวนี้แม่มีจุดตรงนี้ด้วยโชะฆ่ามันไปก่อน2ศพแล้วก็ตรงนี้มาใจเย็นเปิดทางปุ๊บตายปั๊บเฮือโอ้โห กดปุ่มก่อนจึ๊บนี่เปิดทางครับผมเส้นทางของนินจาในการสังหาร อุ้ยมีตัวประกันกันด้วยคราวนี้สมมุติว่าทำลายตรงนี้ไปก่อน เฮ้ยใจเย็นโอ้โหอย่าหล่นไปกระแทกนะเพื่อน <laughs> เอาละเพราะฉะนั้นมาเอ้ยฆ่ามันก่อนโอ้โห แม่คราวนี้ก็ขอปาดโดนอันนี้หล่นมากระแทกตายครับผม หัว หมุนปลิวไปเลยนะเมื่อกี้เอาละสำหรับคราวนี้มาเราจะต้องชึบนี่เดินทางมาแบบนี้เลยเพื่อนชิลจริงๆอุ้ยซามูไรคิวบิลหรือเปล่าเอ่ยโอ้โห ได้มาแล้วขอปาดสังหารกันหน่อยอุ้ยเจอระเบิด แล้วก็ลงมานี่อ้าวโดนปาดเอาใหม่เฮ้ยกดปุ่มแล้วก็ลงมานี่ก่อนเฮ้ยตายซะโอ้โหเหมือนจะไปแบบไม่ง่ายนะเนี่ยชึบอู้พลิกมานี่แล้วก็เฮ้ยชึบหลบเลี่ยงใบมีดครับผมโอ้โห สำหรับคราวนี้เราจะต้องไปที่ทางซ้ายแล้วก็ทางขวาอย่างรวดเร็วเฮ้ยอุ้ยหลบอุปสรรคแล้วก็สังหารมัน เฮ้ยมีตัวประกัน ปาดตัวประกันไปแล้ว <laughs> ขึ้นด้านบนแล้วกันแล้วก็ลงหัวแบบนี้เดินทางมาจนถึงด่านที่44กันแล้วนะแม่ใช้เวลาจริงๆเฮ้ยชึบกดปุ่มแล้วก็ลงมานี่เฮ้ยไม่ได้ใจเย็นนะเพื่อนโอ้ยเราต้องห้ามกดปุ่มทำลายตรงนี้ไปเลย กดปุ่มเพื่อโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยแม่เป็นอะไรที่มีหลายโหมดให้ได้ลองเล่นจริงๆสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ